ยักษ์ใหญ่T-S 90สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะคะ เช้านี้ไม่เช้าสักเท่าไหร่หรอกน้าแกมาสักพักแล้วแต่ว่าเรา เพิ่งตามมา แล้วก็อันนี้คือกำลังลุนไอ้ ไม้ล้มอยู่นะคะ ต้นยางล้ม เมื่อวานตอนออกไปเจอน้าคนตัดยางอยู่พอดีเลย แกดีใจใหญ่ ว่ามาตัดหญ้าให้แกละ เพราะว่าด้วยความที่รกอะนะคะ ต้นนี้ใหญ่เหมือนกันนะ เมื่อวานก็ต้นใหญ่แล้วข้างนอกยังมีอีกข้างล่างยังมีอีกนะคะ ก็เดี๋ยวจะไล่ไป ลากไป หามุมหาเหลี่ยมอยู่ โอ้โห ดันไปซะสุดซอยเลย แดดดีค่ะวันนี้ เมื่อวาน ช่วงเย็นฝนตกนะคะ นิดนึง ค่ำแล้วไม่เย็นหรอก สักเกือบทุ่มแล้ว ตากล้องถอยก่อนกลัวมันดีดมา อันตราย วิ่งหัวโปก อันนี้เลยถอยไปตรงนี้ โปกกิ่ง ปาล์ม ยังต้องลาก กิ่งก้านสาขาเข้ามาอีกนะคะ ยังเหลือเยอะ เพราะว่ามันต้นใหญ่อยู่ เนี่ยค่ะ ยังหัก ล้มอยู่ จริงๆวันนี้ฝั่งนี้ยัง ที่ว่าเป็นเนินๆ ก็ยังเยอะอยู่เพราะว่ามันลงมาตีนควนแล้วนะคะจะอยาก อ๋อนะคะเขาน่าจะลากลงไปข้างล่างว่ะ ลากลงข้างล่างง่ายกว่า เดี๋ยว ให้เขามาก่อน เดี๋ยวเราค่อยออกไปดูตรงนู้นนะคะ เราไม่มีที่ยืน หาที่อยู่ลำบากเลย เยอะนะ เนี่ย โอ้ย เยอะนะคะ ก้านมันกิ่ง เนี่ย ใต้โคน ตามเต็มเลย แบบนี้นะคะ คือถ้าเกิดว่าเรา ฟันใช้เครื่องตัดหญ้าฟันไปเลยมันก็ได้อยู่ แต่ว่า คานมันจะเด้ง เด้งเร็ว เพราะว่ามันฟันไม้เยอะนะคะ ถ้าเล็กๆไม่เป็นไรฟันได้เรื่อยๆแหละแต่พอพวกมันใหญ่ๆไปบ่อยๆไปคานใบมีดอะค่ะมันจะเด้ง เดี๋ยวเราให้น้าแกกวาดตรงนี้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราพบกันคลิปหน้าดีกว่านะคะยักษ์ใหญ่เฉียงก็สวย ตอนนี้ก็ กวาด โอ้โหตกหลุม